คนฟังเอ๋ย องค์พุทโธได้ตรัสไว้พระยิ่งใหญ่ในโลกา คือมีดอนมันดาพระผู้เนาในบ้านเปรียบปันผมสีหน้าหาแนวมาเทียบใส่บ่มีแล้วพระผู้มีแต่ให้ลูกจำได้แม่นบ่ลืม มองเห็นภาพยังปาปื้มบ่ลืมง่ายไหลหลงกราบขมาลงสามที ไหว้ก่อนนอนทุกคืนคำขอให้นำคำนี้ไปถึงหูพ่อและแม่แม้นว่าไปอยู่ใสอยู่ใต้ฟ้าแลแลอยู่แจกำไฟใดหรือว่าทุกอยากให้ห้ำระกำอุกตกระกำทนทุกลูกบ่มองเห็นใดคำแรงมา นั่งไปซาน้องคำให้น้ำตาไหลมาคือทอดพ่อแม่ ดี นอ เหลียวเบิ่งของเบิ่งแหเหลียวเบิ่งแพ้แม่ตำไว้หัวใจเศร้าอยู่บ่เศร้า แต่ก่อนหนอคำแรงมาโหมพาเขาเว้านำกันมันสุขยิ่งลูกชายยิ่งพ่อแม่หักท้อฟ้าเสมอน้ำเกิ้งกัน แม่ตำหูพ่อนั่นฝันบ่เคยวันแนวใดไปทงนา หาผู้อ้อยพ่อแม่คอยถนอมเลี้ยงเสียงไก่ขันตื่นแต่เศร้าหาแนวทำถูกเศร้าคำจำอดีตพ่อแม่ได้อะไรแท้อยู่บ่เศร้า พ่อแม่เลี้ยงลูกเต้างานหนักเบาบ่เคยจมเฮ็ดหน้าซื่นอกตรม ผมอยู่ในใส่นอกไว้ให้เฮาได้อุ่นใจ พี่น้อง คนฟังเอ๋ยพระคุณใดบ่เทียบได้ในของเขตจักรวาลคือบิดามารดาคุณบิดามารดามีค่าสูงเพียงฟ้าพ่อแม่ตายหายหน้าทุกเวลาอะไรห่วงแม่นเหือนสันกวงต่อกวงบ่มีมองสีนั่งนอน สาธุเด้อ สาธุเด้อสาธุถอนยามนอนนั่นคอยฝันเห็นหน้าพ่อแม่มาให้ลูกเบิงคุยกับลูกอยู่เฮิงเฮิงคือแต่ตอนก่อนกี่มีสุขล้นมากขนา ยามวันพระลูกไปนั่งอยู่ข้างหน้าจุดเทียนถูกบูชากราบขมาวันทานบธาตุอธิบรรจวย คิดไปมาได้แต่ให้แสนเสียใจ เอ้ยบ่เคยได้แลลิมลำ อยู่ไปตามเวรกรรมบ่เฮ็ดนำพ่อแม่เว้าใจมันเศร้าบ่หังหาย บาดเพิ่นตายไปแล้วจังโอเอาคณิงหายามเพิ่นมีชีวิตบ่คิดทวนหวนนูกตัญญูบูชาท่านทดแทนคุณเกื้อหนุนซอยยามเพิ่นมอละมิงมอยจังหวนนูคาคุณลูกทำบุญส่งไปให้วันใดๆประเพณีในท้องถิ่นบุญเขาประดับดินบุญเขาสากหมู่นี่บ่มีเว้นได้แต่งทานมีงานบุญในหมู่บ้านลูกไปห่วมบ่เคยหยุดปรารถนาสูงสุดอุทิศบุญไปถึงเจ้าเฮ็ดตามคองของคนเฒ่าเดินตามคองหีดเก่าแม่นได้รับบ่ หมู่เจ้าลูกท่านเข้าสิ่งของ อีกอันหนึ่งมือนี้หนอได้ร่วมญาติพี่น้องจัดแต่งแปลงบุญห่วมลงทุนจัดหาอุทิศผลไปถึงเจ้าญาติกามาห่มเต้าเอาเงินทองมาโมห่วมเสื้อสาดหมอนผลละมากลากไม่ของใช้กะมากมี ด้วยใจดีมีใจตั้งหวังให้ถึงคุณพ่อแม่แม้นจากไปตั้งแต่หลายปีเดือนเคลื่อนคอยใจละหอยดอกห่วงน้ำในหัวใจคิดอำลำบ่เคยห่างสูญหายไม่ทำบุญอุทิศหาส่งผลไปถึงท่าน มาสาดือ มาเอาบุญลูกแบ่งปันมาอมกันกองบักใหญ่พ่อแม่เอ้ยมารับเอาให้ได้ถวายให้พันพระสงฆ์แม่นไปเน่าอยู่ทรงเขตดงป่าหิมพานต์ดวงวิญญาณอยู่คนใดจงรีบไว้หวนนูสาธุดื้อให้มีอันได้รับรู้ซอยดูแลให้แม่พอส่งข่าวสารไปติดต่อเชิญเพื่อนมารับตอนของบุญท่อนก้อนอื่นใด วิญญาณพ่อวิญญาณแม่แม่นอยู่ไกลหรือใกล้ให้มารับเอากองบุญลูกลาเล่นได้ลงทุนอุทิศบุญไปหาเจ้ามารับเอาในข้าวนี้จงสุขีทั้งสองท่านแล้วไปเน่าอยู่วิมานเอาผลทานไปพำพอมย่อมือนอ ม แม่นทรงพร ย่อมือน้อม แม่นทรงถึง พ่อแม่เอ๋ย โอ้ ยลันเดอ